สำหรับสมาชิกที่ได้เซตนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นเซตนิยมก็จะได้เป็นเชค 2 กระป๋องนะคะ PPP 1 กระปุก Active Fiber 1 กระปุก ชาจะมี 2 ตัวนะคะ คือชามะนาวแล้วก็ชา NRG นะจะมีพาสเลมนะคะอีก 1 กระปุก สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจอยอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาปั่นเชคกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นจอยจะแนะนำนะคะสำหรับสมาชิกที่ได้เซตนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นเซตนิยมก็จะได้เป็นเชค 2 กระป๋องนะคะ PPP 1 กระปุก Active Fiber 1 กระปุก ชาจะมี 2 ตัวนะคะ คือชามะนาวแล้วก็ชา NRG นะจะมีพาสเลมนะคะอีก 1 กระปุก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเราจะทานตัวนี้ก่อนทานชา ก่อนทานเชค หรือว่าก่อนทานอาหาร ก็จะทานตัวนี้ 2 เม็ดนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากผงพาสลีย์แล้วก็มีโพแทสเซียมด้วยนะคะ ทานน้ำตามไปด้วย 1 แก้ว มันจะเป็นเม็ดสีเขียวๆนะคะต่อมาเรามาดูวิธีการชงชานะคะ ง่ายมาก ชามี 2 ตัวนะคะ ก็คือชามะนาวแล้วก็ชา NRG หรือว่าชากัวราน่า แต่เดี๋ยวจอยจะผสมทั้ง 2 ตัวในแก้วเดียวนะคะ สำหรับใครที่สะดวกทานทีละแก้วก็ผสมทีละแก้ว ใช้อย่างละครึ่งช้อนชา ช้อนจะใช้ช้อนตัวนี้นะคะ ช้อนของ Herbalife มันจะมีตรงนี้มันจะเป็น 1 ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ1 ช้อนชา ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้จอยจะชงแค่ครึ่งช้อนชานะคะ ชามะนาว แต่วันนี้จอยจะขอใช้ตัวที่จอยกินอยู่มันจะเป็นชากลิ่น original นะคะ แต่ว่าสรรพคุณเหมือนกัน จอยกินกระปุกใหญ่จอยก็เลยเปิดตัวนี้นะคะ วิธีชงก็คือ 1 ช้อนเล็กๆ นี่ก็คือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยถ้าเราใช้ก็จะเป็นชามะนาวตัวนี้นะคะ แล้วก็ชา NRG หรือว่าชากัวราน่า ก็ใส่ครึ่งช้อนชาเหมือนกัน ถ้าใครไม่มีช้อนแบบนี้ ก็ใช้ช้อนชาของเราที่บ้านได้ปกตินะคะ ก็ใส่ครึ่งช้อนชา แต่ตรงนี้มันจะเต็มเพราะว่าตัวนี้มันตวงสำหรับครึ่งช้อนชาอยู่แล้วนะคะ ถ้า1ช้อนชาจะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง วิธีชงน้ำร้อนนะคะ เราก็กดน้ำร้อนความร้อนความเย็นอยู่ที่เราชอบนะคะ ใครชอบชาร้อนก็จะชงเป็นน้ำร้อนทั้งหมดก็ได้ แต่ใครที่ชอบชาเย็นเราก็ผสมน้ำธรรมดาได้นะคะ อันนี้จะผสมน้ำเปล่าไปด้วยเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนแต่ถ้าตอนเช้าจอยจะจิบเป็นชาอุ่นๆนี่ก็คือผสมน้ำเปล่า ก็จะได้1แก้ว1แก้วนี่จะประมาณ500 ml นะคะของจอยมันจะแก้วใหญ่เนาะระหว่างวันเราสามารถผสมแล้วก็ใส่ไว้ในกระปุกชาแบบนี้ไว้จิบทั้งวันได้นะคะวิธีชง เราจะผสมทั้ง2ตัวในแก้วเดียวหรือว่าผสม2แก้วอย่างละตัวก็ได้นะคะแต่ระหว่างวันส่วนใหญ่จะเอามาผสมกันแล้วก็เทใส่กระปุกชาแล้วก็เอาจิบไปเรื่อยๆเผื่อเราเดินทางไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็สะดวกดีนะคะ อันนี้มันก็จะอุ่นๆสำหรับช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยเราจะบีบมะนาวแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยมันก็จะได้อรรถรสหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะส่วนวิธีชงเชค เราจะมาปั่นเชคด้วยเชคที่เรามีอยู่นะคะวิธีชงนะคะก็ให้ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะน้ำแข็งนี่ใส่ตามชอบนะคะ ใครที่ชอบกินน้ำเย็นหรือว่าชอบให้มันเป็นเหมือนสเลอร์ปี้ ก็ใส่น้ำแข็งไปได้เยอะเลยอันนี้จอยก็ใส่ถ้วยหนึ่งนะคะ เครื่องปั่นเราก็ใช้เครื่องปั่นเราปกติที่บ้านได้นะคะแต่พอดีจอยมีเครื่องปั่นของ Herbalife แล้วก็น้ำจะใส่อยู่ประมาณ200 250 หรือว่า300 ml อยู่ที่ความเข้มข้นความชอบของเราเนาะแต่พอดีจอยใส่น้ำแข็งจอยก็จะใส่น้ำกะอยู่ที่ประมาณ200 ml อะค่ะ โอเค หรือถ้านับเป็นแก้วก็ประมาณครึ่งแก้วเนาะเพราะเรามี น้ำแข็งอยู่แล้ววิธีการชง วันนี้จะใช้ เชครสสตรอเบอรี่ดีกว่า เชครสสตรอเบอรี่นะคะวันนี้ ปกติช้อนมันจะเป็นช้อนแบบนี้นะคะอยู่ในกระปุก เนาะ ก็คือว่า ใส่2ช้อนนะคะ1 2 PPP จอยจะใส่2ช้อนนะคะ2ช้อนแบบนี้เนาะ ใส่ลงไปได้เลย Active Fiber นะคะอันนี้มันจะมีช้อนอยู่ข้างในอยู่แล้ว ใส่ไป1ช้อนนะคะ แล้วก็ ปิด แล้วเราก็จะปั่นเลยนะคะ นี่ ก็จะได้ แบบนี้ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ อร่อย อร่อยมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดู ติดปัญหาหรือสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามจอยมาได้โดยตรง หรือว่าทักมาใน inbox ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังดูแลสุขภาพอยู่หรือสนใจจะฟิตหุ่นดูแลสุขภาพ แล้วก็ดูแลควบคู่ไปกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ ก็สามารถทักจอยมาได้ใน LINE แอดของจอยนะคะ ก็คือ @Coachjoydoy นะคะ ส่วนใน Facebook ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ Facebook ของจอยคือโค้ชจอยดอยโค้ชสุขภาพนะคะ ก็เดี๋ยวจอยจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ 1 คือต้องการสร้างกล้ามเนื้อ คือเราทานโปรตีนไม่พอนะคะ เราสามารถเพิ่มโปรตีนเข้าไปได้นะคะ บางทีเราทานอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่พวกนี้เราทานไม่พอ เราทานโปรตีนไม่พอ เราสามารถเสริมจากตัวนี้ได้นะคะ คนที่ดูแลสุขภาพ คนที่กำลังลดไขมันลดน้ำหนักอยู่ ก็สามารถใช้ได้จอยจะมีวิธีการแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ดูแลแต่ละโปรแกรมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อร่อย